มาค่ะ วันนี้มาแต่งลุคกันค่ะ ฝนก็จะลงรองพื้นไปก่อนนะคะ ลงรองพื้นเสร็จก็ปะด้วยแป้งนะคะ ทาแป้งพับลงไปค่ะ ทาเสร็จแล้วอันดับแรกเลยคือดินสอเขียนคิ้วของมิสทีนตามธรรมชาตินะคะ ฝนก็จะใช้แปรงหัวตัดนะคะ ของเขาจะเป็นตัดตรงนะคะ ใช้แบบหมุนขึ้นค่ะ ทุกคนเขียนคิ้ววาดโครงคิ้วได้ง่ายนะคะ เขียนคิ้วได้เรียงเส้นสวยมาก ตัวนี้ก็ระบายระบายลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าสีสันมันจะคมชัดกว่าข้างที่ยังไม่ได้ทา ตัวนี้น้ำฝนบอกเลยว่ามันดีมากแล้วปัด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 ตัวแปรงให้ปัดด้วย แล้วต่อไปด้วยฝนก็จะทาอายแชโดว์เบอร์สองของมิสทีนค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นสีที่ทุกคนชอบใช้สีออกส้มอิฐชมพูอิฐอิฐส้มๆนะคะ สีสวยฝนก็จะลงสีอ่อนไปก่อนแล้วก็ตามด้วย shimmer สีชมพูตัวนี้เห็นไหมคะว่าสีมันจะวิงวิงวับวับตาเราจะดูมีมิติทาด้วยอ่าสีเข้มลงไปตรงที่ปลายหางค่ะ ตัดปลายนะคะทำให้ปลายเราเข้มตาก็จะดูแบบคมโตแล้วก็ทำให้ดูตาหวานด้วยทาต่อด้วย shimmer ค่ะ ปัด shimmer สีขาวๆตรงหัวตาแล้วตาอ่าข้างล่างตานะคะ ปัดไปเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ข้างที่เสร็จแล้วกับข้างที่ยังไม่แต่งแตกต่างกันมากทุกคนใครที่กำลังมองหาเครื่องสำอางค่ะน้ำฝนแนะนำเลยค่ะอายแชโดว์เบอร์สองกับตัวดินสอเขียนคิ้วสีธรรมชาติเดี๋ยวน้ำฝนปักตะกร้าพิกัดไว้ให้ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างลองจิ้มไปกดดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษจะได้แต่งสีโทนสวยๆแบบน้ำฝนแบบนี้เลย กดกันได้นะคะทุกคน